ทำดีดีBe Good สนับสนุนโดย ทำดีดี Be Good ในวันนี้ พาไปชมโครงการสำหรับน้องๆนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล กับโครงการ หนึ่ง สาขา หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ทุน ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยโครงการ หนึ่ง สาขา หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ทุน เป็นโครงการที่มอบทุนอาหารกลางวันให้แก่โรงเรียนทั่วประเทศเลยล่ะครับ โรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นทุนตั้งต้นในการทำการเกษตร เพื่อผลิตอาหารให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน ทั้งปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ส่งเสริมการเกษตรแบบปลอดสารพิษ เพื่อนำผลผลิตที่ได้มาประกอบอาหารกลางวันให้เด็กๆได้อิ่มท้อง และได้รับสารอาหารครบถ้วนครับ
โครงการนี้ก็เพื่อต้องการ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการปลูกฝัง ให้เด็กนักเรียนเนี่ยรักในอาชีพเกษตร เพราะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในโครงการที่ต้องจัดทำแปลงเกษตรด้วย สิ่งที่ธนาคารทำเนี่ยก็เป็นโครงการทางสังคม นอกจากจะเข้าไปช่วยเหลือ โรงเรียนต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นโครงการที่ทำให้ธกสเนี่ยมีความสัมพันธ์กับชุมชนใกล้ชิดยิ่งขึ้น เป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยก็คิดว่าคืออย่างน้อย หนึ่งพัน โรงเรียนต่อปี ถ้ามีความต้องการมากกว่านี้ธนาคารก็พร้อมที่จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือแล้วครับ
นอกจากจะได้ความรู้ด้านการเกษตรมากมายแล้วนะครับ น้องๆเนี่ยยังจะได้ทักษะและประสบการณ์ในการทำงานด้วยความรับผิดชอบ และรู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพ หรือช่วยงานด้านการเกษตรของคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย ติดตามชมกันได้ในรายการ ทำดีดีBe Good ช่วงต่อไปนะครับ ช่วงต่อไปพบกับไอเดียดีๆ ในการทำบุญแบบฉลาดฉลาดในช่วงสารพันดีๆ ครู่เดียวครับ
เงยปลูกข้าวแสนจะเปรมปรี เพราะมีบัตรสินเชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ใช้แทนเงินสดซื้อปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืชพันธุ์ข้าว น้ำมันเชื้อเพลิงทำบัตรฟรีที่ธกส
เพื่อเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
วันนี้ผู้หญิงก็น่าดูใสได้ด้วยพลังโสมสกัดจากธรรมชาติ Nature เอช เอ็ม คุณค่าโสมสกัดจากเกาหลี ง่ายๆ สาม step เซตเดียวอยู่ Cleansing เนื้อโฟมนุ่ม ทำความสะอาดล้ำลึก Peeling ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ เผยผิวสดใส Masking เนื้อโคลนและคุณค่าโสม ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกพร้อมช่วยบำรุงล้ำลึก Nature เอช เอ็ม สาม step เผยผิวดูกระจ่างใสด้วยพลังโสม
ช่วงสารพันดีๆ เวลาจะทำบุญคนไทยนั่นนะครับ มักนึกถึงการไปถวายของให้พระ แต่ถ้าจะให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า ควรเลือกถวายของที่ท่านจะได้ใช้จริงๆกันนะครับ เพราะมีของหลายอย่างที่คนชอบถวายจนล้นวัด เช่น ผงซักฟอก แปรงสีฟัน สบู่ และถังเหลือง ของบางอย่างก็ใช้ไม่ได้ครับ วันนี้สารพันดีๆ มีข้อคิดดีๆมาฝากกัน ว่าอะไรบ้างที่พระท่านจำเป็นต้องใช้ อย่างเช่น หลอดไฟ การถวายเครื่องเขียน และหนังสือธรรมะ นอกจากเป็นประโยชน์แล้ว ท่านยังเอาไปใช้แนะนำสั่งสอนญาติโยมได้อีกด้วยนะครับ และพวกยารักษาโรคต่างๆ ตลอดจนเครื่องติดก้นครัว เช่น จาน ชาม หม้อ ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะนอกจากพระท่านจะได้ใช้เองแล้ว ยังสามารถสงเคราะห์ญาติโยมได้อีกด้วย รู้อย่างนี้แล้วเวลาไปเข้าวัดทำบุญครั้งต่อไป ท่านผู้ชมคงมีแนวคิดดีๆ ในการเลือกถวายของให้พระกันไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อผู้ถวายก็จะได้อิ่มใจได้บุญ ผู้รับก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนั่นเองล่ะครับ ทำดีดี Be Good